คาถาบูชา พระพุทธอัญญรัตนมณี มหานทีศรีหริภุญชัย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะหัง วันทามิ พุทธอัญญรัตนมณี มหานทีสิริ หริภุญชยัง ศิละสานะมามิ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระพุทธอัญมณี อัญญรัตนมณี มหานทีศรีหริภุญชัย สาธุ